สวัสดีครับ อันนี้ เราก็ได้วิ่งผ่านเขาช่องตะโกมานะครับ ก็เรากำลังจะขึ้นภูเขาช่องตะโก เราก็ได้มาจอดถ่ายวิวสวยๆให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ตอนนี้เราขนรถเกี่ยวมานะครับ ก็เป็นภูเขาหินย้อยนะครับ เกิดจากธรรมชาตินะครับ สวยๆนะครับ โอ้โหเพื่อนๆ ดูดิ สวยเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหเพื่อนๆ ดูนู่นครับ อยู่ฝั่งนู้นเยอะแยะเลยครับเพื่อนๆ โอ้โหสวยเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห สวยมากครับเพื่อนๆ สวยเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหสุดยอดเลยครับเพื่อนๆ โอ้โห สวยเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหเพื่อนๆ บอกไว้เลยครับเพื่อนๆ โอ้โหสวยจริงครับ อือหือเพื่อนๆ หาดูได้ยากนะครับ ของแบบนี้ครับ โอ้เพื่อนๆ โอ้สวยจริงนะครับ หาดูหาชมได้ยากนะครับ เพื่อนๆ นี่ผมก็ได้มาจอดแวะถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ โอ้ กล้องมันก็จะโฟกัสแล้วครับ เจอแสงแดดแรงนะครับ โอ้ โอ้โหเพื่อนๆ ดูสิเพื่อนๆ สวยเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหเพื่อนๆ เกิดจากธรรมชาตินะครับเพื่อนๆ อืม ดูสิ โอ้โหเพื่อนๆ อยู่ที่เขาช่องตะโกนะครับ ทางสุดเขาลงเขานะครับ จะมีหินย้อย โอ้ยไอดินย้อยนะครับ มันจะเป็นดินย้อย สุดยอดเลยครับเพื่อนๆ ผมก็ ไม่ได้มีเวลาให้ ถ่ายนานเท่าไหร่แล้วนะครับ เพราะผมต้อง <coughs> คนคนขับรถหกล้อ คนรถเกียร์อยู่ข้างบนนู่นเขาเขายืนรอนะครับ ผมก็จะพาเดินรอบๆก่อนนะครับ สวยจริงๆนะครับเพื่อนๆ โอ้โหยิ่งเดินเข้ามาเนี่ยยิ่งสวยนะครับ โอ้โหเป็นอย่างนี้เลยนะครับเพื่อนๆนี่ โอ้โห สวยจริงครับเพื่อนๆ โอ้โหสุดยอดเลยครับเพื่อนๆ สวยเหมือนกันนะเนี่ย กล้องโฟกัส โอ้โหเพื่อนๆดูสิ โอ้โหสวยงามมากครับเพื่อนๆ กล้องมันโฟกัสนะครับ แสงแดดจัด โอ้โหเพื่อนๆดูสิครับเพื่อนๆโอ้โหเพื่อนๆ โอ้โหสวยเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหเพื่อนๆ ไม่ ไม่มีคำจะบรรยายครับ สวยเกินครับ อืม สุดยอดเลยครับเพื่อนๆอันนี้มีคนมาถมดินนะครับ มีคนมาถมดินไว้ เขาจะปลูกบ้านหรือเปล่าไม่รู้นะครับ <coughs> แต่ผมรู้ว่า สวยจริงนะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆเดิน รอบๆ ว่าสวยขนาดไหนนะครับ กล้องตอนนี้มันก็โฟกัสนะครับ เดี๋ยวผมจะจะไปเปลี่ยนเลนส์กล้องเสร็จแล้วก็ จะตั้ง ไม่ให้มันโฟกัส ก็ จะประมาณนี้นะครับ สวยจริงนะครับเพื่อนๆ ผมเห็นแล้ว โอ้โห แบบอย่างสวยอะครับ เขาให้ขึ้นไปข้างบนหรือเปล่าไม่ไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่กล้าเดินขึ้นนะครับ เพื่อนๆกลัวดินเขาถล่มลง เพราะเขาอนุรักษ์ไว้อะครับ อนุรักษ์ไว้ให้คนถ่ายรูปนะครับ แต่ก่อนไม่มีที่ เขาจะมาปูหินตรงนี้นะครับ นี่เขาปูหินไว้ให้คนมาจอดรถเพื่อถ่ายรูปนะครับ สุดยอดเลยนะครับเพื่อนๆ เป็น ดินย้อยนะครับ เกิดจากธรรมชาติเลยนะครับ เพื่อนๆ โอ้สวยจริงครับ โอ้ สวยงามมากครับ โอ้ สวยยังอ่ะ โอ้ตรงนั้นเขาขุดบ่อด้วยครับเพื่อนๆ แล้วก็จะมีเดินไปอีกนะครับ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปสำรวจดูก่อนนะครับ โอ้โห อันนี้ก็จะเป็นภูเขาช่องตะโกนะครับ สูงมากนะครับ เพื่อนๆ โอ้โหฝั่งนู้นก็มีอะครับเพื่อนๆ โอ้โหสวยเหมือนกันครับ โอ้โหฝั่งนู้นสวยกว่าอีก แฟงพง ทางนี้ก็มี แฟงพง โอ้โหทางนี้ก็มีนะครับเพื่อนๆแต่ทางนี้ ค่อนข้างที่จะยากจะเกิดรกหน่อยนะครับ แต่ก็ เดินมาก็ไม่ผิดหวังนะครับเพื่อนๆโอ้โหสวยจริงครับ โอ้โหสวยเกินครับ โอ้โหสวยจริงครับเพื่อนๆกล้องโฟกัสอะครับ กล้องมันโฟกัสอะครับ โอ้โหครับเพื่อนๆสวยงามมากครับ โอ้โห แบบ แบบสวยงามมากครับเพื่อนๆโอ้โห ไม่มีคำจะบรรยายอะครับ สวยจริงๆอะครับ โห สุดยอดเลยครับอันนี้คือเกิดจากธรรมชาตินะครับ อันนี้เกิด เกิดด้วยธรรมชาตินะครับ โอ้โหสุดยอดครับเพื่อนๆ เป็นภูเขาหินย้อยนะครับ ว่าดินย้อยดินย้อยพูดผิดครับ เป็นภูเขาดินย้อย ก่อนจะขึ้นไอ ภูเขาช่องตะโกนะครับ มีเขาดินย้อยครับ โอ้สวยงามครับ คุ้มอะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปถ่ายรูปข้างบนนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูกัน ผมจะไปถ่ายวิดีโอ ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ว่าสวยจริงครับ โอ้โห จะพังไหมเนี่ย โอ้โหสวยมากครับ ไม่มีคำจะบรรยาย โอ้โหสวยมากครับพี่น้อง อืม สุดยอด ยอดเลยนะครับ ก็ถ้าใครแวะผ่านมาก็ มัน แวะเข้ามาดูได้นะครับ อยู่ทางลงสุดเขาช่องตะโกนะครับ สวยงามมากครับเพื่อนๆ โอ้โห เป็นแบบธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติเกิดเองล้วนๆนะครับ ธรรมชาติให้ความสวยงาม ก็ กดไลค์กดแชร์ ให้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ